ดูนะครับ ตอนนี้อินทำอะไรก็ไม่รู้มาให้ดู 3-4 อัน เป็น มาวางมาในลักษณะของ พัดเช่นนี้ นะครับ โอ้ ประมาณเหมือนกับเล่นกลเลย ดูซิว่าเป็นยังไงซับซ้อนมาก หายไปนั่งทำประมาณ 20 นาที มาดูนะครับ แต่ละอันว่ามีลักษณะเป็นยังไง อันนี้ 1 อันแกะออกมา เราจะเห็นว่า มีภาพสแตมป์ มีการพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนข้างใน ด้านในมีซีลปิดด้วย มีสกอตเทปปิด เราก็จะแกะดูข้างในมีอะไรนะครับ อันที่หนึ่งก็จะเห็นว่ามันคือ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ครับนี่ โอ้โห รายละเอียดเยอะมาก 10 นาทีเขียนได้ขนาดนี้เลยเหรอ วิธีทำแอปเปิลปั่น 1 ใส่แอปเปิลในเครื่องปั่น อย่าลืม เขย่า
อ่านให้เอง
ไงคะ
วิธีทำแอปเปิลปั่น 1ใส่แอปเปิลในเครื่องปั่น อย่าลืมน้ำแข็ง น้ำผึ้ง 2เขย่าบีบมะนาวลงไป อย่าลืมคนด้วยรับประทาน
อ๋อรับประทาน นี่คือสูตรลับอันที่1นะครับ มาดูสูตรลับอันที่2จะคืออะไรเอ่ย
ค่ะ
ถอดออกมานะครับ นี่เมนูอาหารสูตรลับ ข้างในก็ปิดซีลเหมือนเดิม มีตาประทับ เป็นความลับสุดยอดมาก ใครแกะจะต้อง รู้ได้แน่นอนเลยว่ามันจะต้องถูกแกะมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต <laughs> ไหนดูซิ ดูซิ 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 อันนี้เป็น วิธีการทำ
วิธีการทำไข่กระทะ
ไข่ กระทะ <laughs> อ๋อ
<laughs>
1 ต่อไข่ใส่กระทะ
หนึ่ง ทะ
2 วางพืชผักผลไม้ลงบนไข่ แคะไข่ออกมาใส่จานรับประทานได้ อันที่2เสร็จ สูตรลับที่3นะครับ โดยความรวดเร็วเราจะมาดูว่าสูตรลับที่3คืออะไร เขียนว่าเมนูอาหารสูตรลับนะครับ อันนี้มีซีลเช่นเดียวกันนะครับ เป็นของแท้จากอิน เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้ว่า อร่อยแน่ๆครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น วิธีทำแพนเค้ก <laughs> 1ใส่แป้งให้หมดถุง 2คนแป้งให้เข้ากัน อย่าลืมใส่ไข่นม ทอดแพนเค้กรับประทานได้ อันนี้วิธีทำแพนเค้กนะครับ จบไปในวิธีสุดท้าย อันสุดท้ายที่เรามีอยู่ในนี้ก็คือ อ๋อ มันคืออาหารอร่อยนั่นเอง แล้วเสร็จแล้วดูซิว่ามันยังไงต่อ มันกลับข้างนะเนี่ยวิดีโอเนี่ย ถ้าถ่ายอย่างเนี้ย ไม่มีคนถ่ายให้เราไม่เป็นไรหรอกลูก เรามาดูนะครับ วิธีการทำไข่ตุ๋นอาหารสูตรเด็ด แต่ถ้าใครจะอ่านอันนี้ก็จะต้องกลับข้างอ่านเหมือนของ ลีโอนาร์โด ดาวินชีที่เขาเขียนตัวหนังสือกลับข้างนะครับ เพราะว่าเราถ่ายกลับข้างอยู่ วิธีการทำไข่ตุ๋น 1 ใส่น้ำ150 m เหรอครับ
เอ้ยไม่ใช่100ค่ะ 50 m ค่ะ
ml นะครับ อ๋อใส่น้ำ 50 ml นะคะ ml ลงในไข่ 2 ตีไข่ให้เข้ากันใส่อะไรก็ได้ตามใจ อบไมโครเวฟ 4 นาทีรับประทาน จบอาหารสูตรเด็ดของอินแล้ว พูดอะไรหน่อยสิคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย